สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับตะเล็ดตะแต่ Channel วันนี้นะคะเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรี นั่นก็คือบ้านยายของเราเองตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ห้าง ทุกคนงงเปล่าว่าที่นี่ทำไมคือที่ห้าง ที่ห้างก็คือเป็นเหมือนบ้านหลังน้อยที่อยู่นานะคะ แมงวัน เป็นบ้านหลังน้อยที่อยู่นานะคะ เอาไว้เวลาว่าให้ตากับยายนอนพักเวลาเฝ้านาเวลาที่แบบว่า ข้าวกำลังตั้งท้องแล้วก็การแบบว่าไว้คอยดูสอดส่องคนที่แบบว่าจะมาขโมยข้าวหรือขโมยสวนมะม่วงของบ้านเรานั่นเองนะคะ ที่นี่ก็คือห้าง <laughs> สิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ทีวีก็มีครบเลยแล้วก็คือมีครบทุกอย่าง ไม่มีแอร์เพราะเราบ้านเราใช้แอร์ธรรมชาติ เมื่อเรามาอยู่ห้างแล้วนะคะ เราก็ต้องทำกับข้าวแบบสไตล์แบบบ้านๆกินกันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีต้นมะเขืออยู่ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือมาผัด ใส่ไก่ที่เหลือของแม่ในตู้เย็น <laughs> เอามาเผื่อ <laughs> แม่ก็เอาใส่กล่องโฟมมาด้วย เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปเก็บมะเขือต้นน้อยนิดของเรานะคะ มีอยู่ไม่มากแค่ 4-5 ต้นเอง อันนี้ก็คือรปภ.ของหมู่บ้านเรานั่นเองนะคะ นี่ถึงแล้วมะเขือ นี่ก็คือมะเขือน้อยของบ้านเรานั่นเองนะคะทุกคน ไปเก็บมะเขือกันดีกว่า
Wow.
มันต้องเก็บยังไงวะ ดึงเหรอ
เราก็เก็บมะเขือแค่พอทำคอนเทนต์พอนะคะทุกคน เพราะเราซื้อมาจากที่ตลาดแล้วค่ะทุกคน ทีนี้นะคะหลังจากที่เราเก็บมะเขือเสร็จแล้วหน้าที่ของดิฉันนั่นก็คือการเอาชะอมมาเด็ดเพื่อจะทำเมนูไข่ทอดชะอมนั่นเองค่ะทุกคน ดิฉันก็นั่งเด็ดไปจ้า ที่จริงอ่ะบ้านเราก็มีต้นชะอมนะคะ แต่ว่าผลผลิตของต้นชะอมไม่เพียงพอต่อประชากรในบ้านฉันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ คนนี้ก็คือป้าอ้อยของเรานั่นเอง พี่สาวของแม่ดิฉันเองค่ะทุกคน ป้าอ้อยนะคะ เป็นคนที่ทำกับข้าวนี่คือรสเด็ดที่สุดในบ้านแล้วจ้ะ ยกให้แม่ครัวคนนี้เลยจ้ะ เป็นแม่ครัวหัวเห็ด แม่ครัวหัวป่าประจำบ้านเลยจ้า ไปจ้ะ เราไปดูกันจ้ะว่าป้าอ้อยจะทำเมนูแรกอะไรให้เรากิน นั่นก็คือเมนูผัดมะเขือ และแล้วนะคะ ป้าเราก็เอาพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาดไม่ได้ทำเองครับผม ใส่ลงไปในกระทะเลยจ้ะ แล้วก็คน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  แล้วก็มาเป็นสภาพนี้เลย แบบโอ้ยเดือดน่ากินมากอะค่ะทุกคน กลิ่นคืออยากให้ทุกคนได้กลิ่นมาก กลิ่นคือฟุ้ง หอมจามกัน10รอบ10รอบ10ตลบจามกันไม่รู้ไม่หยด นี่ก็ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ไม่ได้แค่เหยาะนะจ๊ะ บีบจ้ะ บีบน้ำปลาเข้าไปเลยจ้ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ไก่นี่มาไกลจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของแม่อีฉันเองค่ะทุกคน
พริกแกงอะหอมหอมมากมาย
โอ้โหย ขอเชยชมหน่อยสิ โอ้ย
มะเขือต้องแช่น้ำเกลือมันจะไม่ดำ
พอทำกับข้าวมันก็มาเลย เอาไข่ที่เอา
นี่อ่ะอันนี้บอกสิกะเพราป่านะจ๊ะ หอมฉุนมาก
อันนี้
ค่ะทุกคนเสร็จจากผัดมะเขือนะคะ เราก็มาทำไข่ทอดชะอมไข่ทอดชะอมกันต่อเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือฝีมือดิฉันเองค่ะชะอมที่ฉันเป็นคนเด็ดกับมือ ท้องไร่ท้องนามันก็จะมีแมลงวันเยอะหน่อยทุกคนอย่าไปถือสาเลยเนาะเราก็กินกินไปคงไม่เป็นไรหรอก
เอาป้าอ้อยลืมชะอม
ไม่ลืม
<laughs> โอ้ยยุง อ๋อใส่อมใส่ที่หลัง
อืมฮึ เนี่ยเดี๋ยวเจช้ามาบอกหมดแล้ว
ไม่ต้องกินมาช้า
อืม อืม
ต่อไปก็กินได้แล้วใช่ไหม เหลือทอดหมู หมูแดด ยุงกัดดีจัง
เนี่ยเอาอะไรเนี้ยกรอกใส่ขวดนี่ได้
สรุปกระเด็นใส่หัว
เฮ้ยมาก้มเก็บหน่อย
อ้าวล้างก่อนสิ ไม่ต้องล้างด้วย เช็ด
ไม่
<laughs>
เช็ดเอาผ้าคีริ้วอ่ะ สะอาดแล้ว มันไม่ได้เปื้อนอะไรดินธรรมชาติของฉัน มีการมีแหมเล่นมุกนิดหน่อย คนแก่กินนุ่มครับ
อืม เหนียว อืม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชม บ้านทุ่งของเรา สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง แม่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
โอ้ ไลฟ์สดบอลแล้วก็นั่งดูน้ำเนี่ยน้ำทำมัน
ดังดูน้ำลงนาเหรอ
เดิน เออ นั่งดูธรรมชาติเย็นสบายตรงนี้เย็น ก็เลยดูอย่างนี้
บรรยากาศคือดีมากค่ะ คือลมเย็นมาก เอาจริงๆนะคะทุกคน ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราอีกแล้วค่ะ เออ
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นคุณเป็นเจ้าของนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณปลูกข้าวอยู่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
8 ไร่ค่ะ
8 ไร่ แล้วนั่นคือใครคะสองคนที่วิ่งมาตรงนั้น
ลูกชายค่ะ
ลูกชายมีแค่สองคนเหรอคะผัวกี่คนคะ
ค่ะ 3
ผัวสามลูกสองค่ะ จีบได้ค่ะ ผัวกลับบ้านไปแล้ว
พาไปดูดง แล้วก็ไปดูข้าวโพดดูอะไรไปได้เปื่อยไปเปื่อย อวดอะไรเรียกอวด
อวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเด็กวิ่งตาม
เออมาแล้ว นี่จะมาด้วยค่ะ เจ้า มันจะหน้าแหกดูยิ้มยิ้ม
หายแล้วจ้า มั่นใจใช่ไหม มั่นใจใช่ไหมเนี่ย
โอ้คนนี้มีจัง
จะปลอดภัยใช่ไหม
ดูดิอวด แต่ฝั่งนี้เลย
อันนี้คือต้นอะไรคะคุณเป
ข้าวโพดค่ะ
อ๋อ
ข้าวโพดเหลียง
ข้าวโพดที่กำลังมีดอกแล้ว
ใช่ค่ะ
กูจะรอดไหม จะกลับไปถึงได้กินข้าวไหมนี่
พอแล้ว
ฉันถามเธอจริงๆเถอะแล้วจะกลับยังไง
พอแล้ว
ฉันต้องไปตรงนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องย้อนกลับมาเพราะปกติลงในนาอันนี้หวานก้าวแล้ว
ให้ฉันลงก่อนไหมคะ
ใช่
มึงช่วยดับเครื่องก่อนได้ไหมคะ ขอถ่ายมึงก่อน มึง กลับรถไปค่ะ ไม่มีน้ำใจค่ะ
ความมีน้ำใจอยู่ตรงไหน
ไม่มีค่ะ จะได้ไปไหมคะวันนี้
จ๊ะ ออกแล้ว กำลังค่อยๆออกนะจ๊ะ
จะกลับรถได้ไหมคะวันนี้
แกก็จะรับรถก็จะกลับ
<laughs> มาค่ะ ช่วยก็ได้ค่ะ เอ้านั่นกูโดนไม้ทิ่มตูดอีกเอ้า อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ตูดหรือกระมังคะตรงนั้นนะคะ ไปรอด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปได้ค่ะ
ยกล้อไหมคะ
พร้อมก็ได้ค่ะ
ดูไม่ดูดูไม่ดูดู เตรียมต้มข้าวโพดนะคะใส่น้ำเยอะๆเลยมีอยู่3ฝัก
มีอยู่สามฝัก
เนี่ย
กิน
อันนี้มันปลูกหน้าไม่ใช่หน้าฝนมันก็ตายหน้าแล้ง
อ๋อก็โทษไปไงก็โทษไง
เออ แล้วทีนี้ก็เลยเนี่ยปลูกใหม่อีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฝั่ง
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
หญ้าอะไรมันงามแท้ใส่ปุ๋ยข้าวหรือใส่ปุ๋ยหญ้ากันแน่
ใส่ปุ๋ยหญ้าค่ะ ข้าวไม่ต้องกินหญ้ากินหมดปุ๋ยอ่ะ
โอ้ ตาตุ่มโอ้ ข้าวได้10 กว่าวันนะคะ
อันนี้ข้าว10 กว่าวันนะคะทุกคน แต่คนทำอ่ะไม่10 กว่าวันแล้วค่ะ
น่าจะ10หลายสิบปีนะคะ
ทำมานานแล้วค่ะ
ยาวนานยาวนาน
ฉันก็แอบเห็นหูเธอหน่อยนึง
ดำไหมคะ
<laughs> ก็พอตัว
หมายถึง
<laughs> ขัดบ้างนะหูอ่ะ
ที่ใครดำ
หัดฟังบ้างนะจ๊ะคันหูอ่ะ
ฮัลโหล ไม่รู้เป็นอะไร เอาเสาไฟมาปั่นแล้วก็ไม่มา คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกเค จะโดนแบนตรงนี้แหละเดินไปนานแล้วล่ะ อีเปลอนอีเปลอนเป็นลอนเลย
อาบน้ำนี้ธันวามาอาบน้ำเลย
โอ้โห
ไม่ใช่น้ำแบบไม่เอา อะไรบอกแบบเทียบเลย
ขอบคุณไกด์ค่ะ
นี่ค่ะมัคคุเทศก์หน่อย
ไปทัวร์ที่ไหนมาเนี่ย
<laughs>
อาบน้ำป่ะ อาบน้ำป่ะ
ขันตูด
คันตูด หลานกู
อาบน้ำป่ะ
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะ อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะ
อะไรเยอะอ้อยจิ้มหัว จิ้มตูดล่ะ
กูต้องเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยไหม
เปลอน ดูดิ
ฮะ
เปลอนเปลอน เอาก้างคอมเพลส อ้าวเล่นนะ
ก็หมดเวลาสนุกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พามาเที่ยวที่บ้านกาญจนบุรี ของดิฉันเองค่ะ ก็ได้ถึงเวลาที่เราจะมากินข้าวที่เราทำกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นตะหลิวหล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็มานั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวแบบนี้นะคะ คือมันเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากๆกับการที่เราอยู่เมืองกรุงอยู่นอกบ้านไกลเมืองทุ่งของเรานะคะ เมื่อมีเวลาได้กลับมาเจอญาติพี่น้องนะคะ มันก็คือความสุขใจของเรามากๆ กินข้าวพร้อมกัน แล้วก็ทำกับข้าวด้วยกันมันคือความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่านีโมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ ลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบา ย ไปกินข้าวก่อนจ้า